สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ ก็มาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับเมื่อวานนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับนางมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการกล่าวว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดในตอนนี้ก็ขอให้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาที่มีการแจ้งการเก็บเกี่ยวตรงกับงวดที่สิบเอ็ดแล้วก็งวดที่สิบสองการเพาะปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับซึ่งเป็นการจ่ายเงินส่วนต่างราคาข้าวของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สามได้มีการประกันราคาข้าวเปลือกทั้งห้าชนิดซึ่งก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่เกินสิบสี่ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไม่เกินสิบหกตันข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาทไม่เกินสามสิบตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทไม่เกินยี่สิบห้าตันและก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่เกินสิบหกตันซึ่งทางด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงได้มีการประกาศอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้มีการเปิดเผยในงวดที่สิบสองนี้พี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนปลูกข้าวที่จะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนอยู่ที่ห้าชนิดซึ่งได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวซึ่งข้าวเปลือกหอมมะลิราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อตันก็จะชดเชยที่ตันละ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ต่อตันก็จะชดเชยอยู่ที่ตันละ สามพันหนึ่งร้อยสี่บาทสามสิบเก้าสตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อตันจะชดเชยอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่บาทหกสตางค์ข้าวเปลือกเจ้าราคาก็อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อตันจะชดเชยอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวราคาก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อตันชดเชยอยู่ที่ตันละ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบสามสตางค์ โดยงวดที่สิบสองนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่สิบสองสูงสุดก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รองลงมาเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทยี่สิบสี่ สตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวได้สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นเก้า พันแปดร้อยสิบหกบาทสี่สิบแปดสตางค์สำหรับในงวดที่ สิบเอ็ด ก็มีการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ที่มีการระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรวมถึงก็มีการประกาศราคากลางเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือก่อนหน้านี้งวดล่าสุด หนึ่ง สัปดาห์โดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงซึ่งก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ต่อตันก็จะชดเชยอยู่ที่ตันละ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบเก้า สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์ต่อตันชดเชยอยู่ที่ตันละ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบหก บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อตันชดเชยอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันหกสิบสาม บาท สามสิบสาม สตางค์ข้าวเปลือกเจ้าราคาก็อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อตันชดเชยที่ตันละ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ข้าวเปลือกเหนียวราคาก็อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยสิบหก บาท สิบห้า สตางค์ต่อตันชดเชยอยู่ที่ตันละ สองพันหกร้อยแปดสิบสาม บาท แปดสิบห้า สตางค์ซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับเงินส่วนต่างงวดที่ สิบเอ็ด สูงสุดนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิได้อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบหก สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ข้าวเปลือกเจ้าได้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวได้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์เกษตรกรที่ได้งวด สิบเอ็ด หรือผู้ที่แจ้งเก็บเกี่ยวข้าวไว้ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เงินเข้าบัญชีของท่านเรียบร้อยแล้วส่วนงวดที่ สิบสอง ที่ประกาศราคากลางเมื่อ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นติดวันหยุดราชการดังนั้นเงินส่วนต่างท่านจะได้หลังเปิดทำการปีใหม่น่าจะเป็นหลังวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ